สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องกะเพราอีกหน่อยนะคะเพื่อนๆ ท่านที่รักการปลูกแล้วก็เวลามีน้อยเอาแบบเราก็ได้นะ วิชาเราทำแบบนี้ ทุกท่านน่ะมีตำราในตัว แต่ก็จะต่างกันข้อดีก็คือ มีผักมีพืชผักไว้กินเองนั่นแหละค่ะ อย่างนี้ค่ะ พอดอกเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มแก่แล้วไม่ต้องเด็ดก็ได้ โน้มกิ่งลงไปอย่างนี้นะคะ หาไม้ก็ได้ค่ะยึดแต่ของเราไม่มีเวลาพอที่จะไปหาไม้หาอะไรเราก็เอามากลัดกัน ขัดกันกับต้นเขาเนี่ยค่ะ ขัดเขาไว้อย่างนี้ค่ะ ขัดเพื่อให้เขาแตกยอดอ่อนให้เรากิน ถ้าลำต้นเอียงในลักษณะแบบนี้เราจะมียอดอ่อน อันนี้เราทำให้ดูเพียงต้นเดียวนะ จะได้มีข้อเปรียบเทียบนะคะ อย่างนี้เราจะได้เห็นเนาะ ต้นอื่นที่เราไม่ได้โน้ม มักจะไม่แตก แต่ถ้าจังหวะปลูกใหม่ไม่ได้นะคะ จังหวะปลูกใหม่ต้องดามให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะ อันนี้ดามไว้สองต้น ต้นนี้องศาเอียงหน่อยนี่การแตกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แตกเยอะเลย แตกใบอ่อนให้เรากิน แต่ถ้าต้นที่ไม่ได้โน้มกิ่ง ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงขึ้นไปเฉยๆ อย่างนี้โน้มได้แล้วนะ ดอกเขาเริ่มแห้งละ โน้มลงไปอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดอ่อนมาตามข้อ ต้นนี้องศาไม่ค่อยดี ต้นนี้องศาที่โน้มต้องเอียงไปอีกค่ะ องศาต้องเอียงลงไปอีก แล้วเขาจะแตกมาตามข้อนี้สวย แต่ตรงนี้มันไม่มีไอ้ต้นกระรัดให้เนาะ ต้นที่มันจะพอจะขัดกันได้ องศาเขาไม่ค่อยเอียง ส่วนต้นที่องศาเอียงได้ระดับนี้นะคะ มันจะเหมือนโค้งที่เราทำค้างผักอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นแหละ แล้วเขาจะแตกยอดอ่อนนี้ขึ้นมาให้ตามก้าน ตามตาก้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นได้ อย่างต้นตรงต้นนี้นะคะ อันนี้เราเหลือไว้อยู่สักสองต้นมั้ง โน้มไปสี่ โน้มไปสะ โน้มไปสอง เหลือสี่นะ รู้สึกจะจำได้อย่างนี้นะ ต้นนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็หาไม้ง่ามอ่ะ เป็นไม้ง่าม เป็นลำไม้ไผ่หรือไม้ อะไรก็ได้ละค่ะ หรือก้อนหินก็ได้ ถ่วงที่ยอดเขาไว้ ให้องศาเขาอยู่ลักษณะนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดอ่อนมาตามตาตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ ให้เราไม่ต้องไปเด็ดดอกทิ้ง ลำต้นนี้ก็จะมีตลอด ถ้าต้นไหนแก่ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาตามเนี้ย แตกมาตามข้อตาเขาเนี่ย เขาก็จะมียอดอ่อนๆขึ้นมาให้เก็บ ความรู้เกี่ยวกับกะเพรา เราไม่ต้องตัดแต่งอะไรให้ยากเลย โน้มต้นอย่างเดียวค่ะ โน้มลำต้น อ่ะ แล้วมาดูอีกซุ้มหนึ่งที่เราไม่ได้โน้มเลยนะ อันนี้ไม่มีเวลาค่ะ เราทำหลายอย่างเนาะ มันก็ทำไว้เป็นบางต้นให้ได้ดูนะคะ ให้เป็นข้อเปรียบเทียบว่า ระหว่างเราโน้มกิ่งกับไม่โน้มกิ่ง ผักเขาจะเป็นยังไง อันนี้คือให้ตั้งตรงอยู่ เนี่ยค่ะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ทุกท่านน่ะย่อมมีวิธีของแต่ละท่านไป แต่วิธีเราทำแบบนี้ เราก็เลยวันนี้เข้ามาในสวน ถ่ายให้ดูหน่อย เพราะเขาแตกยอดแตกกิ่งได้ละ ส่วนอันนั้นไม่ต้องโน้มแล้วค่ะ เพราะเราที่บ้านเราก็มีอีกเยอะมาก แล้วก็ให้เขาออกธรรมชาติ แล้วข้อดีในการโน้มแบบนี้ เราไม่ต้องไปปลูก ไม่ต้องไปเพาะเมล็ด เมล็ดที่เราโน้มไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ร่วงแล้วเขาก็งอกมาให้เราเอง โดยไม่ต้องไปพัวพันกับในแปลงเลย เขาก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ ง่ายดี คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ